คะกับชุดแฟนซีนะคะเจ้าหญิงเด็กผีผีเด็กนะคะ ตัวนี้เป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท ราคา 5,500 บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะคุณลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการ 45 บาทค่ะ ประมาณการเดี๋ยวถอยหลังเอานิดนึงก่อนนะคะ ถอยหลังเอาก่อนถอยถอยถอยเทบึมคุณลูกค้าจ๋าแฟนซีเด็ก costume เด็กนะคะเจ้าหญิงเด็กนะคะเราจะแปลงร่างนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะแอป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 เด็ก
ค่อยสิแปลงร่าง
เรานี้เราจะแอปเด็ก
<laughs>
แอปเอ้ามีการว่า <laughs> ล่าสุดมีคนหัวเราะแล้วหนึ่งว่าเราจะแอปเด็กอ่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเราขอโชว์โลโก้หน่อยนิดนึงเนาะตัวนี้เป็น BUC ค่ะคุณลูกค้าจะ009U หรือจะเป็นแบบภาษาอีสาน BUC เด้อ 009U ค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่ค่ะ
ภาษาไทยค่ะ
BUC 009U
ภาษาอังกฤษค่ะ
BUC
<laughs>
<laughs> น้ำไม่ได้ ภาษาเขมรว่าอะไรคะ
แย่แล้วเล่นเองไปไม่เป็นเองด้วยนะลูกค้าค่ะไม่มีรีวิวมานานมากแล้วนะวันนี้ค่ะนำเข้ามาให้แล้ว
แย่แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมน่ารักจัง
น้ำตกขอบ
ตกคอ
น้ำไม่
อ๋อ
เอาแต่เสื้อผ้า
เอาแต่เสื้อผ้า
ไม่ได้เอาตัว
ลูกค้าน่ารักมากอันนี้ชุดเจ้าหญิงอันนี้เป็นอะไรเอ่ยดูค่ะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนะคะ
ฟุ้งฟิงมาก เน้นย้ำมีแค่2ถุง
ใช่ค่ะ
สั่งไปเยอะมาก แต่ว่ามีแค่2ถุงนี้เท่านั้น ไม่น่าเชื่อค่ะ เจ้าหญิงน่ารักน่ารักแบบนี้ออกงานได้เลยนะ
ได้เลย
แต่ตอนเป็นเด็กน้ำค่ะจะเป็นเล่านิทาน
ค่ะ
เป็นเล่านิทานจิตรกรรมนะคะกีฬาสงกีฬาสีคุณลูกค้าจัดได้หมดเลยนะชุดแฟนซีเด็ก costume เด็กหรือจะเป็นจิตรกรรมต่างๆวันสุนทรภู่จิตรกรรมวันแม่วันครูวันพ่อได้หมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าจิตรกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนอันนี้คือได้หมดเลยนะจะเป็นเจ้าหญิงหรือจะเป็น
ใช่ค่ะ
costume นะคะหรือว่าจะเป็นแปลงร่างนะคะ มือหนึ่ง
ค่ะ
มาเวล มาเวลมาเวลใช่ไหมคะ
มาแวว
ดูค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เป็นแปลงร่างนะคะ 34.99 อันนี้เป็นงานอเมริกานะดอลลาร์นะคะ
กัปตันอเมริกา
โอ้ยแบบว่ามือหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตไม่แกะได้ไหม
ไม่ต้องแกะค่ะพี่เอาค่ะ
ไม่แกะนะคะคุณลูกค้าจ๋าขออนุญาตไม่แกะนะคะ
ค่ะ <laughs> สำเนียงชัดมากอ่ะไปกัปตันแล้วลูกค้าค่ะราพันเซลลูกค้าค่ะราพันเซลใครเอ่ยผมยาวถึงพื้น
นางเงียก
<laughs> นางเงือก
แล้วน้ำค่ะ
ราพันเซล
ไม่ใช่นางเงียก นางเงียกภาษาอีสานแบบติดน้ำเคยติดแบบว่าเราเคยพูดผิดแล้วผิดตลอดป่ะ
อ่ะ อ่ะ
นางเงียก
นางเงือก
ถ้าเป็นภาษาไทย
นางเงือก
เอาเป็นภาษาอีสาน
mermaid เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านโอ้ยนางเงียก
นางเงือก
อ่ะคุณลูกค้าจ๋าดูค่ะน่ารักมากใหม่ๆสะอาดสะอาดค่ะกับรายการขายของวันนี้ค่ะสนใจนะคะหรือว่าขายของเด็กอยู่แล้วนะ อันดับหนึ่งนะสถานที่ขาย พี่ว่าอะไรสดช่องทางออนไลน์อันดับหนึ่ง
ค่ะ
Facebook YouTube Instagram ได้หมดค่ะคุณลูกค้าจ๋า TikTok ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าโรงเรียนนะ หน้าโรงเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านให้เช่านะร้านให้เช่านี่หมายถึงว่าเป็นร้านให้เช่าพวกถือกีฬาสีอะ
ได้ costume ต่างๆเนาะ
ให้เช่าชุดเนาะได้หมดเลยนะ
พี่แอลสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าใครคะ
ดูค่ะ สีฟ้านางเงือก
ไม่ใช่ค่ะโดเรมอน
เออด้วยไม่ใช่
ลาพันเซล
ไม่ใช่
เอลซ่านะคะราคาใช่แล้วเอลซ่านะคะราคาสีฟ้าน่ารักมากค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะฟุ้งฟิงออกมาเลยนะคะ
อะไรนะคะ ที่จริงคนเปลี่ยนคนไลฟ์
ยังไงคะ
จริงๆเพราะว่าอันนี้เขามีลูกน้อยเขาค่อนข้างที่จะรู้จักดีนะคะ
อ๋อน้ำออกไป
ใครนะคะ
แอนนา
แอนนาอ๋อ
ไปน้ำออกไปค่ะมิ้นมา
แอนนาค่ะราคาดูค่ะน่ารักมาก
อันนี้เป็นนางเงือกของแท้
โอ้ยนางเงือกของแท้
นางเงือกของแท้
mermaid mermaid mermaid
mermaid นะคะเป็น77มาเลยน้ำเคยแบบว่าเคยไปเช่าแบบร้านเวลาเราจะไปเล่านิทานไหม น้ำไม่เคยวิน้ำเคยเช่านะสมัย
ไม่แต่ว่าน้ำเคยเห็น
ตั้งแต่20กว่าปีนิดๆที่แล้ว ตั้งแต่อยู่ม.ค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
เคยไปเช่านะแต่สมัยม.แล้วนะ
ค่ะ
สมัยม 20กว่าปีที่แล้วชุดหนึ่งค่ะน้ำค่ะ
ข่าว ค่ะ
300กว่าบาท
โอ้โหอันนี้ค่าเช่านะ
แค่เช่านะแค่เช่านะแค่เช่านะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะคุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าอยู่ในนี้นะ25กิโลราคา
อันนี้แค่เช่า
5,500 บาทค่ะเป็นชุด costume เด็กเจ้าหญิงเด็กค่ะผี ผี ผีเด็กค่ะ
หล่อนมากอันนี้ใครคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ อะไรคะ
แล้วลาพันเซล
ลาพาเซล
ลาพันเซลเขามีชุดหลายสีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลูกค้าค่ะอันนี้ลาพันเซลนะคะลูกค้าค่ะน่ารักอ่ะดูค่ะดูความลิบบงลิบบินเขาน่ารักมากนะคะลูกค้าจ๋าดูค่ะสวยๆแบบนี้นะคะ
อุ้ยอันนี้เป็นกีฬาสีได้เลยอ่ะเป็นดำได้เลยอ่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่งได้เลยอ่ะ
ได้เลย ดัมเมเยอร์ค่ะ
ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์มือหนึ่งได้เลยนะคะ
อันนี้อะไรนะ LOL
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะ ดูค่ะน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ แสดงว่าเป็นแบบว่ากระตงการ์ตูนอุ้ยแปลงร่างบ้างดีกว่าค่ะนี
ใช่ค่ะ อะไรจ๊ะอุ้ย่ช้า
ขอไม่ใช่ ปลาฉลาม
Baby Shark
ปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลาม
ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะข้างหลังยืนเต้นกัน
ปลาฉลาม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 แหวนะอันนี้เป็นแปลงร่างปลาฉลามเป็น costume นะคะ
ตกใจ
นี่ค่ะอันนี้เป็นปลาฉลาม
ตกใจแม่เมื่อกี้เลย
ปลาฉลามทำไมน่ารักจัง
น่ารักเนาะ
costume 45เจ้าหญิง45นะคุณลูกค้าจ๋า อะไรนะคะจิ้งจกไม่ใช่ปลาฉลาม
ดิสนีย์ดิสนีย์ลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของมินนี่เมาส์
โอ้จิ้งจกอะไรคะ
หนูน้อยสาวสวยของเราค่ะลูกค้าค่ะมินนี่เมาส์น่ารักมากอุ้ยปังคุง
ใช่ค่ะ พี่ขอปังคุงลิงปะ
ลิงค่ะลิงปังคุง
ลิงนะคะคุณลูกค้าจ๋าลิงปังคุงด้านหลัง มาใส่แล้วก็เต้นหน่อย
เฮ้ยอันนี้สิงโตหรือเม่น
เพราะอุ้ยสิงโตไหมคะ
สิงโตไหม
สิงโตอันนี้เป็นปังคุงน่ารักเลย
เป็นอุ้ย พี่อยากเป็นของคาร์เตอร์ค่ะ เป็นของคาร์เตอร์ค่ะตัวนี้
แต่แจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงค่ะเรามีมาเราสั่งไปเยอะแต่ว่ามีแค่2ถุงนะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นแปลงร่างเป็น costume ก็ได้นะสนใจกระสอบนี้หรือถุงนี้ CF ได้เลยพี่ ผีจะเป็นผู้ใหญ่ใส่ได้นะ
อ่ะได้
จะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอาวนฮาโลวีนค่ะคุณลูกค้าจ้ะ
น้ำเป็นแม่มด
ได้พี่เป็นไม่แน่ใจว่าผีแบบไหนนะกระหังกระสือกระหัง
ผีตาโบ
ได้หมดนะได้หมด
ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ป้ายมือหนึ่งค่ะอ่ะฝั่งนี้เป็นยังไงจ๊ะ
โอ้โห อันนี้กล้ามล่ำเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ยังไงจ๊ะ
สไปเดอร์แมนค่ะ ไม่ต้องเข้าฟิตเนสค่ะ ใส่ตัวนี้จบทีเดียวนะคะลูกค้าจากกล้ามล่ำบึกนะคะตัวนี้
น้ำตัวนี้เขาเป็นแบบว่าเด็กโตนิดนึงนะหรือว่าจะเป็นของคุณแม่ของคุณน้านะใส่ได้เลยน่ารักตัวนี้มือหนึ่งอันนี้เป็นปลาฉลามอุ้ยคู่กัน
เดี๋ยวขออีกรอบ ขอคู่กันขออีกรอบ
ปลาฉลามเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม baby shark จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
บีซักซักซักที่ซักหลักซักหลักซัก เบียเบียซัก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 อุ้ยปลาฉลาม
พี่แอลแต่ทำไมเขาน้องเขาเหมือนจิ้งจกเลยเออน่ารักมาก
อุ้ยปลาฉลา มอันนี้คือคุณพี่กับคุณน้อง
มีอีกไหมคะ อ่ะได้
นะคะคุณพี่อัน ใจเย็นๆนะคะนะเอาทีละตัวสองตัวกัน
อันนี้ฟักทองค่ะลูกค้าค่ะเซ็ตฟักทองค่ะอันนี้คุณพี่คุณน้องเหมือนกันเอาปลาฉลามไปแล้วเอาฟักทองไปด้วยค่ะลูกค้าค่ะเซ็ตพี่เซ็ตน้องน่ารักมาก
ใช่ค่ะ คู่กัน แปลงร่างได้ไหมขอแปลงร่างเอาคุณผู้ชายจ้าแปลงร่างแปลงร่างนะคะตัวนี้จะเป็นไซส์ของเด็กโตนิดหนึ่งนะคะเอาไปคู่กันก็ได้นะคะคือเอาง่ายๆนะมีตั้งแต่ ประวัติเกี่ยวกับของเด็กค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
อาจจะเป็นคนแค่ทั้งเจ็ดเจ้าหญิงโน่นเจ้าหญิงนี่มาหมดนะรวมอยู่ในนี้หมดเลย
อุ้ ย
นะคะแต่ว่าพี่ว่าคุ้มนะขายของเด็กอยู่แล้วเอาไปค่าเอาไปเสริมนะคะคุณลูกค้าจัดได้เลยนะจ๊ะ
อุ้ย เนี่ยโอ้ย <laughs> ข้างหลัง ให้เราตื่นเต้นก่อนก็ได้
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรคู่กัน
อ่ะอุ้ยอันนี้อะไรนะมาริโอ
มาริโอ
กับมินเนี่ยนคู่กัน้เขียวเหลืองลูกค้า
โอ ไม่ต้องคู่พี่มาคู่ของพี่เป็นคู่แล้ว
ไหนคะ
เป็นคู่ก็พี่มีสองอัน
อ๋อนี่เป็นคู่ไปด้วยสามคน
ได้
สามคนค่ะลูกค้าค่ะ
อุ้ยนี่เป็นอันนั้นได้ไหม
อะไรจ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
กล้อง
อัน เขาเรียกว่าอะไรเฮ้อแบบว่าที่เราแบบมายากลนี่ทรงคล้ายๆมายากลค่ะคุณลูกค้าจะทรงคล้ายๆมายากลแบบนี้ก็ได้นะคะ
อ่า ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วพี่เอาจ๋าสาวน้อยมินนี่เมาส์ของดิสนีย์ค่ะสาวน้อยมินนี่เมาส์ของดิสนีย์ค่ะลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ป้า เดี๋ยวเจอเซตนี้พี่ไปก่อน
อะไรจ๊ะ
แต่ว่าพี่ว่าพี่เอาเซตน้ำก็ได้นะฝั่งโน้น
พี่แอลมาละอายุ15เขามาเป็นสาวลำวง
เป็นสาวรำวงโอ้ยของข้าเจ้าออกจะรู้ลาออกจะรู้ลานะ
<laughs> น่ารักนะ
น่ารักมากดูค่ะ
น่ารัก
ดูอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวหมุนหน้าหมุนหลังให้ดูนะความใหม่ของเขาความสะอาดของเขาฟุ้งฟิงมา
น่ารักมาก
ก คุณลูกค้าเชื่อได้เลยค่ะวัยเด็กเราอยากใส่มากอะวัยเด็กเราอยากใส่มาก
โอ้โห ทำไม สวยจัง
เราแบบว่าอย่าพลาดนะสำหรับเด็กน้อยที่บางครั้งจะเป็น summer ไปเรียนนะคะหรือว่าจะเป็นถ้าเป็นต่างจังหวัดบ้านเรานะคะก็งานบุญงานวัดงานหลวงงานลาดได้หมดเลยค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้หมดเลยนะคะดูค่ะฟุ้งฟิงมากน้ำดูค่ะที่เหลือ
อุ้ยแล้วใส่น่ารักมาก
โอ้ จิ๋วจริง
ตามูตามี
เจ้าหญิงมาอีกแล้วจ้าเจ้าหญิงมาอีกแล้วอันนี้ซ่าไม่ซ่าเราไม่รู้ค่ะแต่ว่าน่ารักน่ารักแบบน้ำค่ะยอมแพ้พี่เถอะ
อะไรจ๊ะ
พี่มีปีก
อุ้ยอุ้ยน่ารักมาก
น่ารักจริง
อันนี้เหมือนอะไรนะ มาโพนี่หรอ ใช่ไหมมาโพนี่
น่าจะใกล้เคียงนะพี่ว่าน่าจะเป็นแบบ
ยูนิคอร์นอ๋อยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น โอ้น่าจะใกล้เคียงอุ้ยน่ารักดูค่ะคุณลูกค้าจากไซส์เล็กๆจิ๋วๆนะคะแต่ว่าเป็นของยูนิคอร์นนี่สีเขาเยอะนะเป็นเหมือนลุงเนาะสีลุงนะด้านหลังของเขาต้องพร้อมจะบินเด้อ
น่ารักมาก ยูนิคอร์นต้องเจอกับกอซิล่า
ยังไงจ๊ะ
กอซิล่าค่ะพี่เอ๋ค่ะ
ขอบินก่อนเด้อบินของเขานะหลังของเราเป็นปีก
อ่า
และปีกเป็นสีทองด้วยอุ้ยน่ารักมากเจ้าหญิงไซส์เล็กๆเรื่องไซส์นะคะคุณลูกค้าจ๋ามีแต่ไซส์เด็กเล็กๆหรือสไตล์ไซส์เด็กโตเลยอยู่ในนี้นะคะอุ้ย
มาแล้ว
มาพอนี่
ยูนิคอร์นหรือโพนี่ ยูนิคอร์นลูกค้าค่ะน่ารักมากดูค่ะไซส์กำลังดีอันนี้เป็นของ
<laughs> ขออะไรจ๊ะไปแปลงร่างก่อนนะคะตัวนี้เป็นของแปลงร่าง
น่าจะประมาณเด็ก 2-3 ขวบนะคะลูกค้าค่ะน่ารักมากดูค่ะมีเขาหนึ่งเขาน่ารักอ่ะน่ารักเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นของดิสนีย์นะคะเป็นแบบว่าแปลงร่าง
อุ๊ย สตีฟจ้า
ตัวนี้แปลงร่างน่ารักมากดูค่ะเขามีเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบางตัว <laughs> โอ้ย แปลงร่าง
สตีฟสตีฟ
คือแต่ละคนแบบว่า
สตีฟน่ารักมากลูกค้าค่ะ
แย่งกันแบบว่า present มากอะ
ดูแง่งฟันค่ะน่ารักมากนะคะ
แย่งกัน present มากอะน่ารักมาเลย
อ่า
กระสอบนี้มีเดี๋ยวค่ะนะคะกระสอบนี้เดี๋ยวขอกระดิ่งก่อน <laughs> ขอกระดิ่งนิดนึง
ขอกระดิ่งนิดนึงค่ะขอกระดิ่งนิดนึงเราต้องทำเป็นพิธีเราต้องเป็นแบบทางการนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะแต่ว่าเราไม่ต้องตะโกนดังนะเพราะว่า
อุ้ยดูค่ะ
เรามีไมค์นะ
พี่แอ๋ว
เรามีไมค์
โอเค
ไม่ต้องตะโกนกระสอบนี้มีลูกค้า CF หลังไมค์นะขอบคุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณลูกค้าค่ะ ยินดีกับลูกค้าที่แวะค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ได้ไปค่ะเอาไปเลยตามรีวิวค่ะ ป๊าบเลิศมากพอค่ะน้ำพอค่ะ
แถมให้หนึ่งดอกนะคะ
น้ำพอค่ะ น้ำพอพอตักหลังกล้องพอ
อุ้ย
แปลงร่าง
Wonder Woman ปะ
อุ้ยอันนี้เป็นแปลงร่างของอะไรคะอันนี้เป็นอะไร
จริงๆด้วย อะไรคะ
เป็นลูกหมา
ไม่รู้จักอ่ะ
สุนัขนะคะอุ้ยน่ารักอะนะ
พี่เอา Wonder Woman ไปด้วย
ได้นะ
ดูค่ะน่ารักมาก
ดูกัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของแปลงร่างนะอุ้ยเป็นมาวงมาเวลมาเยอะอยู่นะเราไม่ได้ดูแบรนด์ให้คุณลูกค้าเลยนะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งถุงแปลงร่างเจ้าหญิง costume ผี
หมายถึงชุดหรือหมายถึงหนู หมายถึงชุดใช่ไหมคะพี่เอ๋
<laughs> หมายถึงคนรีวิว
หมายถึงรีวิวอุ้ยพี่เอ๋ดูค่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละน้ำใส่ได้
อุ้ยจริงเหรอ
น้ำใส่แล้วเหมือนน้ำเป๊ะ
ไม่แต่น้ำเป็นผีอ้วนนะ
<laughs> น้ำมีเป็นผีอ้วนเลย อ่ะหยอกหยอกค่ะคุณลูกค้าจ๋าหยอกหยอกอุ้ยน่ารักอ่ะดูค่ะน่ารักมาเลยอ่ะ
ใส่ให้หน่อยค่ะ อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นกัปตันอ๋อเอเวนเจอร์นะคะลูกค้าค่ะดูค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่า costume ใหม่อีกแล้วน่ารักน่ารักนะคะ costume นะคะแล้วก็ตัวนี้อันนี้เป็นคล้ายๆกับมายากลนะจ๊ะ มายากลนะคะ
ไม่ใช่นินจาเต่า
นินจาเต่าอยู่แต่ว่าป้ายเขาเหมือนเขาสัตว์เหมือนมัน <laughs> เป็นมายากล น้ำอะ เราไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
พี่พูดไม่ชัดอ่ะ
อ่ะเราพี่ไป costume อีกรอบอันนี้มีคู่นะ
อ่ะได้ได้
ที่ฟักทองบักอืออยู่ไหน
อ่ะมีอยู่ข้างล่างไปแล้วใช่ค่ะ
มีอยู่ข้างล่าง มีอยู่ข้างล่างอันนี้เป็น costume
อุ้ยซูเปอร์แมนลูกค้าค่ะดูค่ะน่ารักมากอะ
อุ้ยน่ารักจัง
เข้ามาข้างในนิดนึงค่ะพี่ค่ะเข้ามาข้างในนิดนึงนะคะป้า
แต่ว่าตัวนี้นะ
น่ารักมาก
เห็นแบบนี้ไม่สวย แต่ถ้าเป็นกลางคืนเราจะเห็นเป็นรูปกระดูก
ใช่ค่ะ
เป็นรูปเป็นโครงกระดูกนะ อันนี้คือเขาน่าจะสะท้อนแสงนะลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะสะท้อนแสง
ทำไมสวยจัง
ตอนกลางวันเราจะเห็นแบบว่าทำไมไม่ค่อยสวยนะ
ผี
แต่ว่าถ้าตอนคืนปิดไฟปุ๊บ สวยเดี๋ยวหนูมาไลฟ์ให้คุณลูกค้าเรา4 ทุ่ม
<laughs> มาคนเดียวนะคะ <laughs> ไปค่ะ
4 ทุ่มนะ อ่ะอันนี้ก็เป็น costume นะคะ อันนี้เป็นรูปน่าจะเป็นรูปสิงโตนะคะ
ดูค่ะมาค่ะเซตเจ้าหญิงเรามาค่ะลูกค้าค่ะ
เอาไปแล้วบอกคนลื้อ
อันนี้เหมือน snow เลยเนาะอ๋อ Frozen Frozen
คนลื้อเราไปแล้ว นะพี่ขอเซต costume หน่อยนิดนึงนะ
ค่ะ
costume นะคะน้ำค่ะ นี่น่ารักจังพึ่งเนาะ
ตัวหนึ่งมี
ไม่น่ารักอ่ะงั้นขออะไรนี้ทุกตัวได้ปะ
น่ารัก
อ๋อมีการออได้ แต่ว่าเดี๋ยวของอันนี้เป็นของลูกค้าแล้วนะมีลูกค้า CF ขอบคุณลูกค้าด้วยป้าจะเอาจิ๋วไปไหน
ใช่ค่ะ
ขอเซตจิ๋วหน่อย
โอ้ทำไมจิ๋วน่ารักมาก
ไม่เอาจิ๋วก่อน เอาของน้ำก่อนเอาของน้ำไปก่อนนะคะ
เอาใหญ่ๆเนาะดูค่ะ ดูค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะเซ็ตเจ้าหญิงค่ะน่ารักน่ารัก
อุ้ยอันนี้เป็นของอะไรนี่ดิสนีย์มิกกี้เมาส์อะไรนะคะ
mermaid mermaid
มัวนา
โมนะ
มัวนะ
ไม่ใช่ mermaid เหรอคะ
มัวมัว
อ๋อเขา
มัวนะ
<laughs>
อุ้ยพี่ขอประชันน้ำให้เพิ่งมานะ
อะไรจ๊ะ
นี่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่ CF ไปนะ หมดแล้ว หมดแล้วตบมือให้ลูกค้า อะไรนะอะไรนะ หมดแล้ว อะไรนะอะไรนะ หมดแล้ว เอาคือสิเตียเดียว
อ๋อคือสั่นแท้
อุ้ยขอบพระคุณลูกค้าที่ CF ไปนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อันนี้ก็ดิสนีย์มิกกี้เมาส์อุ้ยน่ารัก อู้อะไรนะคะ mermaid นะคะอุ้ย
เดี๋ยวหนูขอกล้องอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ดูค่ะ ดูเดี๋ยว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 ไม่รีบนะ
อุ้ยอันนี้เซตเจ้าหญิงเนาะ
ไม่รีบนะเซตเจ้าหญิงนะคะ
น่ารัก
อันนี้แบบเรามีผู้ช่วยนะ ก็เลยเห็นแบบว่าให้ลูกค้าดูเป็นเซตนะคะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักมาก
ตัวเล็กน่ารักมาก
น่ารักมากเอาของน้ำก่อนนะคะ
ค่ะลูกค้าค่ะเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเจ้าหญิงเนาะลูกค้าค่ะฝั่งนี้นะฟุ้งฟิงมากดูค่ะสีชมพูฟุ้งฟิงแต่ฝั่งนี้อาจจะไซส์ใหญ่นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะแบบตั้งแต่เด็ก2 ขวบ3 ขวบ4 ขวบนะคะลูกค้าค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าคนจัดใครจะเร็วใครจะได้
<laughs> ฝั่งจิ๋วอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะคะอุ๊ยทำไมนี้สวยจัง
อันนี้เป็นรูปแบบว่าหัวกะโหลกใช่ไหมคะ
น้องเป็นผีน้องเป็นผี
ว่าแต่ว่าแบรนด์เยอะอยู่นะ บางตัวเราไม่ได้หยิบให้ดูเลยคุณลูกค้าจ๋าคือความใหม่นะ
อะไรนะคะ โจอ๋อ
ความใหม่ความสะอาดของเขาคือออร่ามาเลยนะดูค่ะ ใหม่มาก
ค่ะ
แล้วเจ้าหญิงเยอะมากอ่ะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่า costume ก็โอเคนะ
อันนี้ลาพันเซล
ของเด็กเล็กๆเนาะ costume เนาะอุ้ย
อุ้ยปลายห้อย ขออนุญาตโชว์ป้ายค่ะ
อันนี้งานแต่งได้ปะ
ได้ค่ะ แต่หนูขอไปราพันเซลก่อนค่ะพี่เอาค่ะ ดูค่ะน่ารักมาก
อันนี้งานแต่งอะน้ำอันนี้งานแต่งได้ปะ
ค่ะ ได้นะ
เข้าไปดูค่ะเซ็กซี่มาก
เอา
ใส่เล็กๆจิ๋วๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าอ่ะเรื่องเป็นแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหูคุ้นตานะคะคุณลูกค้าจ๋าแต่ว่าแท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้ต้องให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าค่ะได้ตามรีวิวครบทุกตัวแน่นอนเนาะสำหรับลูกค้าที่รับกระสอบนี้นะคะลูกค้าค่ะอันนี้เป็น
ใช่จ้า
Disney Princess ค่ะลูกค้าค่ะน่ารักเนาะอันนี้เป็นราพันเซลเหมือนกันเนาะดูค่ะน่ารักมากนะคะ
น้ำสีใกล้เคียงกันแต่ของน้ำเป็นแขนของพี่เป็นสายเดี่ยวนี่อุ้ยแดงจะถูกจะแพงเด้อเอาแดงไว้ก่อนดาวลูกค้าเป็นเพลงทุกอย่างเลย
จะอุ๊ย ใช่จริงๆเป็นเพลงทุกอย่าง
<laughs> เป็นเพลงทุกอย่างเลยอันนี้ก็เป็นเจ้าหญิงนะดิสนีย์นะคะของอะไรเอ่ยตัวนี้
อันนี้ยูนิคอร์นใช่ไหมคะหรือ pony pony
นะดูสีแดงพี่
อะไรจ๊ะ
เลิศค่ะ
อันนี้เหมือนมีรูปเจ้าหญิงด้วยอ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นแบรนด์ของ
อันนี้ใครนะมู่หลานเหรอคะ
อี
อีเลน่า
เรน่าโอ้โห
ใครให้หนูมาไล่คะเนี่ย
เราต้องช่วยกันจริงเลยนะเราต้องช่วยกันนะน้ำเอาไปทั้งหมดแล้วยังคะของน้ำ
ยังค่ะยังค่ะอีกนิดค่ะพี่แอลค่ะดูค่ะอันนี้ก็เป็นของดิสนีย์เหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะสวยมากสีม่วงสีม่วง Frozen ค่ะลูกค้าจ๋า
ส่วนที่เหลือเราก็ให้นะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือเราก็ให้ไม่ใช่ว่าเราให้เฉพาะตัวที่ลูกค้าเรารีวิวนะคุณลูกค้าจ๋าเราให้ทั้งหมดนี้เลยหยิบไปสำหรับชิ้นไม่มีแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ใช่ค่ะได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนอุ๊ย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แอลอันนี้เป็นขนมปังไส้กรอกอ่ะ น่ารักมาก
มาน้ำหมดแล้วนะ
น่ารักมาก
อันนี้ก็ประมาณการนะคะคุณลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบจ้า
อุ๊ยพี่แอล Peppa Pig
น้ำพี่จะไปแล้วมีป้ายมือหนึ่งนะคะ
Peppa Pig ค่ะน่ารักมาก
ขออนุญาตทวนรายการค่ะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการชุดคอสตูมเด็กนะคะเจ้าหญิงเด็กเจ้าหญิงผีผีเด็กแปลงร่างเด็กค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีมาหมดค่ะเด็กหญิงเด็กชายนะคะตัวนี้เป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบักนะราคา 5,500 บาทค่ะน้ำหนักนะคะ25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ100ถึง120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น45 บาทค่ะ อุ้ยน่ารักมากไปแล้ว
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทางไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามเป็น2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ